อารยธรรมเมโสโปเตเมีย
คำกรีกโบราณ ตามรูปศัพท์แปลว่า ที่ระหว่างแม่น้ำ โดยมีนัยความหมายดินแดนระหว่างแม่น้ำไทกริสกับยูฟราทีส ดินแดนดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของพระจันทร์เสี้ยวอันสมบูรณ์ ซึ่งเป็นดินแดนรูปครึ่งวงกลมผืนผ้า ทอดโค้งยาวทอดฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจรดอ่าวเปอร์เซีย ชาวสุเมเรียน เป็นชื่อเรียกของกลุ่มคนอพยพในเขตซูดาน บริเวณตอนใต้ของแม่น้ำไทกริสและยูฟราเตส ซึ่งติดอยู่กับอ่าวเปอร์เซียประมาณ 5,000 ปีที่แล้ว ชาวสุเมเรียนมีความเจริญเทียบเท่ากับอารยธรรมอียิปต์ รู้จักการประดิษฐ์อักษร การคำนวณ การพัฒนาตาชั่ง การทำปฏิทิน การปกครอง พระและนักบวชมีอำนาจมาก พระมีอำนาจในการปกครองแผ่นดินเป็นประมุขสูงสุด เศรษฐกิจและสังคม อาชีพหลักคือเกษตรกรรม มีความชำนาญ มีการใช้ระบบชลประทาน การขุดคลองระบายน้ำ ปฏิทิน เป็นแบบจันทรคติ เดือนหนึ่งมีประมาณ 29.5 วัน
คาลเดียน พวกคาลเดียนได้ร่วมกับชนชาติอื่นทำลายอำนาจของแอสซีเรียเมื่อปี 612 ก่อนคริสตศักราช หลังจากนั้นก็ได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ของจักรวรรดิแอสซีเรีย ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของแคลเดียนคือกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ซึ่งสถาปนาจักรวรรดิบาบิโลนขึ้นใหม่ และรื้อฟื้นความเจริญต่างๆในอดีต เช่น การก่อสร้างอาคารที่สวยงามโดยเฉพาะการสร้างสวนลอยแห่งบาบิโลน ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก การรื้อฟื้นประมวลกฎหมายและวรรณกรรมของชาวบาบิโลเนีย รวมทั้งระบบเศรษฐกิจและการค้า ดังนั้นนักประวัติศาสตร์จึงเรียกจักรวรรดิแห่งพวกแคสเดียนว่าจักรวรรดิบาบิโลนใหม่ อย่างไรก็ตาม พวกแคลเดียนก็ได้สร้างมรดกที่สำคัญคือการศึกษาทางด้านดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ จักรวรรดิแคลเดียนมีอำนาจในช่วงสั้นๆ และได้สิ้นสลายเมื่อปี 534 ก่อนคริสตศักราช ด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมในสมัยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ ด้วยความรู้ในระบบชลประทานที่เยี่ยมยอด ได้มีการสร้างสวนบาบิโลน อันเลื่องชื่อว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ซึ่งอาศัยแรงงานของเชลยชาวยิวที่ทรงกวาดต้อนมาหลังจากตีกรุงเยรูซาเล็มแตก ด้านดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ พัฒนาองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์จนสามารถทำแผนที่ดวงดาวได้ สามารถคำนวณการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาได้ กำเนิดการแบ่งสัปดาห์ออกเป็น 7 วัน และยังมีการนำเอาโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้ามาทำนายโชคชะตาของผู้คนอีกด้วย ทุกคนอาจเคยเห็นภาพสิ่งปลูกสร้างโบราณ มีลักษณะสูงใหญ่ ซ้อนขึ้นไปเป็นชั้นๆ มีบันไดทอดขึ้นไปสู่ชั้นบนซึ่งเป็นพื้นราบ และมีวิหารใช้ประกอบพิธีกรรมอยู่ด้านบน คนมักเข้าใจผิดว่ามันคือพีระมิด แต่ความจริงแล้วมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่เกินกว่านั้นมาก ซิกกุแรตเป็นสิ่งก่อสร้างของชาวสุเมเรียนโบราณแห่งอารยธรรมเมโสโปเตเมีย สร้างขึ้นเพื่อเป็นวิหารบูชาเทพเจ้าที่พวกเขานับถือ ส่วนใหญ่มักเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญและพิธีสำคัญต่างๆ พวกเขามักแห่ขบวนเฉลิมฉลองไปรอบเมืองและมาสิ้นสุดด้วยการนำสัตว์มาเป็นเครื่องบูชายัญ ณ ชั้นบนสุดของซิกกุแรต หรือในเวลาที่พวกเขาบนบานขอพรแก่พระเจ้าเพื่อแก้บน พวกเขาจะนำบุตรหลานของพวกเขามาเป็นเครื่องเซ่นสังเวยชีวิตแก่เทพ ต่อมาความเชื่อเรื่องเทพเจ้าก็ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลา ซิกกุแรตจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังแทน เช่น ซิกกุแรตแห่งเมืองอูร์ ด้านโครงสร้างซิกกุแรตนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยอิฐและไม้ จึงไม่มีความแข็งแรงเหมือนพีระมิดของอียิปต์ที่ถูกสร้างจากหิน ซิกกุแรตที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยค้นพบมีชื่อว่า The White Temple พบที่เมืองอูร์หรือวากาในประเทศอิรัก มีอายุประมาณ 3,500 ถึง 30,000 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเก่าแก่กว่าพีระมิดหลายร้อยเท่า
เป็นคำกรีกโบราณ ตามรูปศัพท์แปลว่า ที่ระหว่างแม่น้ำ โดยมีนัย